ครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับควรที่จะเข้าใจและก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับในการที่เราจะปลูกปาล์ม ปาล์มนะครับผม บอกพี่น้องเกษตรกรว่า อีกไม่กี่ปีนี้นะครับ ชาวสวนปาล์มจะ เขาเรียกว่าบูมนะครับเรียกบูมนะครับการเกษตรเนี่ยจะจะมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือปาล์มนะครับตอนนี้ พี่น้องที่ต้องการที่จะปลูกต้องศึกษาสายพันธุ์ให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเราไปซื้อจากที่ไหนก็ได้นะครับต้นละไม่กี่บาทอย่างเงี้ยเราซื้อมาแต่นะครับข้อสำคัญก็คือเมื่อเราปลูกไปแล้วหลายปี มันจะไม่ได้ผลผลิตแล้วก็ทำให้ลำต้นเนี่ยสูง เกินเกินเกินกว่าปกตินะครับสามปีสี่ปีห้าปีต้นสูงแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเราจะเสียเวลาในการปลูกเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาพันธุ์ปาล์มให้ดีแล้วก็บริษัทมีใบรับรองหรือเปล่านะครับเป็นพันธุ์ปาล์มที่ ดีไหมดกไหมทนแล้งไหมนะครับศึกษาให้ดีตรงนี้เป็นข้อควรศึกษาของพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้ผมแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าจะปลูกปาล์มนะครับให้ศึกษาพันธุ์ปาล์มผมจะแนะนำว่าปาล์มสวนนี้เป็นปาล์มจากบริษัทยูนิวานิชนะครับเป็นลูกผสมเนเทอร่านะครับทำไมถึงต้องเลือกบริษัทนี้แล้วก็เลือกพันธุ์นี้นะครับ ก็คือนะฮะหนึ่ง พันธุ์นี้ปลูกแล้วโตเร็วแต่ว่าสูงช้านะครับสิบปียังยังสูงไม่ไม่เท่าหน้าอกผมเลยนะอันนี้แหละครับคือเราต้องการปาล์มพันธุ์นี้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการการการที่เราจะเก็บลูกนะครับถ้ามันสูงแล้วเราจะเก็บยากแล้วเราจะเสียเวลาในการที่เราจะปลูกนะครับได้ผลผลิตไม่เท่าไหร่ก็สูงซะแล้ว ตัดยากนะครับอันนี้คือข้อควรศึกษานะครับปาล์มพันธุ์นี้จะจะสูงช้าแต่ว่าโตเร็วนะครับให้ผลผลิตเร็วมากนะครับภายใน ปีเก้าเดือน แปดเดือนถึงเก้าเดือนเนี่ยจะเริ่มออกลูกแล้วนะครับพันธุ์นี้นะฮะ ปลูกแล้วไม่ต้องกลัวมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะครับเรามี วิทยากรนะครับมีวิทยากรที่จะคอยบอกพี่น้องนะครับคอยสอนแม้กระทั่งการตัดนะครับการตัดว่า ก้านของปาล์มนะครับตั้งแต่ก้านก้านข้างล่างถึงดินเลยนะติดดินเนี่ยเราควรที่จะสับทิ้งหรือเปล่านะครับตอนที่เขาเป็นลูกแล้วสองปีครึ่งนี้นะฮะเราจะตัดทิ้งเลยหรือเปล่านะครับเรามีวิทยากรบอกนะครับเราอย่าไปตัดทิ้งนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะทำให้ต้นปาล์มเนี่ยโตช้านะครับหมายถึงว่าสูงช้านะครับโตเร็วแต่สูงช้านะฮะคือถ้าเกิดว่ากิ่งของเขาเนี่ยเป็นก้านใบเนี่ยคุมดินอยู่นะครับเขาจะสูงช้านะครับอันนี้ก็เป็นผลดีของเรานะครับสูงช้าเก้าปีสิบปีเนี่ยเราสามารถที่จะตัดลูกกับดินเนี่ย ได้นานนะครับอันนี้เราต้องการที่จะตัดตัดให้ต่ำที่สุดนะครับไม่ให้ต้นต้นปาล์มสูงแล้วเราตัดยากนะครับอันนี้คือ เป็นข้อดีของปาล์มพันธุ์นี้นะครับ ครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่ซื้อ พันธุ์ปาล์มน้ำมันจากผมไปนะครับเรามีหนังสือรับรองสายพันธุ์ปาล์มนะครับให้ทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วพันธุ์จะไม่ดีขายไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับและเรายังมี ผู้ที่ชำนาญการในการปลูกปาล์มนะครับปลูกจนได้ผลผลิตแล้วก็นำไปสู่การขายที่ตลาดนะครับเรามีท่านวิทยากรหรือผู้ที่รู้จริงนะครับกว่าห้าสิบปีนะครับที่เขาทำปาล์มน้ำมันมานะฮะเขามีประสบการณ์มากนะครับที่จะคอยบอกเรา แม้กระทั่งการปลูกจน ไปถึงการขายนะครับเขาจะดูแลให้เราตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ซื้อพันธุ์นี้ไปไม่ต้องกลัวนะครับมีใบรับรองและก็มีวิทยากรที่รู้จริงคอยแนะนำคอยบอกนะครับจนได้ผลผลิตนะครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้เลยครับพันธุ์ปาล์มพันธุ์นี้ ปลูกแล้วได้ผลผลิตจริงแล้วก็สามารถที่จะมีผู้รู้รู้จริงมาคอยบอกเรานะครับจนได้ผลผลิตนะครับการันตีครับ